ฉากแอคชั่นดุเดือดผสมคอมพิวเตอร์กราฟิกและใช้เทคนิคถ่ายทำด้วยระบบ 3 มิติจนเหมือนผู้ชมหลุดเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงทำให้ต้มยำกุ้ง 2 ใช้ทุนสร้างไปถึง 500 ล้านบาทและเป็นหนึ่งในตัวเก่งภาพยนตร์ที่น่าจะทำรายได้สูงสุดแห่งปี หากนี่กลับเป็นข้ออ้างที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ติดป้ายประกาศขอปรับขึ้นราคาค่าเข้าชมภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง 2 ตลอดโปรแกรมการฉาย จากการสำรวจพบว่าโรงภาพยนตร์ในกรุงเทพส่วนใหญ่ยังคงมีราคาเท่ากับภาพยนตร์เรื่องอื่นแต่ในโรงภาพยนตร์สาขาต่างจังหวัดและชานเมืองซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของผู้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีราคาค่าตั๋วในระบบปกติแพงกว่าประมาณ 10-20 บาท โดยสหมงคลฟิล์มผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เป็นการตัดสินใจของทางโรงภาพยนตร์เอง
ก็ต้องแจ้งก่อนว่าโดยที่ความตั้งใจของสหมงคลฟิล์มเองไม่ได้มีนโยบายที่จะขึ้นราคาค่าตั๋วแต่อย่างใดนะครับในการที่จะคือไม่ว่าเราจะเรื่องลงทุนสร้างหรือว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรใด ๆ ก็ตามเราไม่มีเจตนาในการที่จะขึ้นราคาค่าตั๋ว ไม่มีนโยบายการขึ้นค่าตั๋วมาจากทางสหมงคลฟิล์มนะครับ
เรื่องราวตั้งแต่การขึ้นสู่อำนาจของพระมหากษัตริย์3พระองค์จนถึงความขัดแย้งที่นำไปสู่สงครามระหว่างอยุธยากับหงสาวดีทำให้สุริโยไทยมหากาพย์ภาพยนตร์ปี 2544 มีความยาวถึง 180 นาทีจึงขึ้นราคาค่าเข้าชมเพราะโรงภาพยนตร์ทำรอบฉายต่อวันได้น้อยเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับภาพยนตร์ยิ่งใหญ่จากฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่องซึ่งมักใช้การขึ้นราคาทดแทนรอบฉายที่ลดลง นอกจากนี้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ส่วนใหญ่ก็มักเพิ่มอำนาจต่อรองในการขอส่วนแบ่งรายได้จากโรงภาพยนตร์จากเดิม50%เป็น2 ใน 3ของค่าเข้าชม
จะขึ้นราคาด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีค่าครองชีพสูงหรืออะไรก็ตามด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าในแง่ของการลงทุนมันก็คงต้องแสวงหาผลกำไรแต่ว่าการมาเลือกขึ้นเป็นบางเรื่องด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นหนังที่น่าจะทำเงินได้หรือเป็นที่นิยมของผู้คนเนี่ยผมคิดว่า เป็นการกระทำที่ค่อนข้างเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปแล้วก็ ไม่มีเหตุผลใดๆที่ควรจะขึ้นโดยสิ้นเชิงและที่แย่มากๆในความรู้สึกผมก็คือเหตุผลที่เอามาอ้างไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรงหนังนะ
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันแปลว่าหนังที่ทุนต่ำต้องเก็บน้อยลงหรือเปล่า นึกออกไหมฮะอย่างเช่นแบบ สมมติเจ้าของหนังคนหนึ่งเนี่ยมีหนังทุนสร้าง100 ล้านบาทเรื่องหนึ่ง แล้วมีหนังทุนสร้าง8 ล้านบาทเรื่องหนึ่งเนี่ยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าของหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะลดราคาของไอ้หนังทุนสร้าง8 ล้านบาทได้ไหมล่ะ
ก่อนหน้านี้เพียง 3 เดือนโรงภาพยนตร์ในไทยเคยตกเป็นเป้าการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราคาตั๋วที่แพงเกินไปไม่คุ้มค่ากับบริการที่ผู้ชมได้รับจนถูกคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียกเข้าไปชี้แจงถึงต้นทุนการดำเนินการ แต่ที่สุดเรื่องก็เงียบหายไป เช่นเดียวกับกรณีที่ทางผู้บริหารโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์เลือกที่จะไม่ชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นและท้ายที่สุดเรื่องอาจเงียบหายไปเช่นเดิม